สวัสดีครับ อยู่กับเช็คอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเช็คจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับระบบ LCC หรือว่า Lane Centering Control นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้ครับจะเป็นระบบที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการขับขี่ของเรา เช่นการบังคับตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ ระบบ Active Lane Change ซึ่งถือว่ามีครบใน XPENG G6 เลยนะครับ
อ่ะลองใหม่อ่ะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนให้หน่อย ออกสิ
หลังว่าง
อ๋อ
อ่ะ
ออกให้ได้ออก
แล้วก็หยุดไฟเลี้ยวให้เองด้วย อ่ะคัน
ซึ่งในขณะที่เราเปิดระบบการใช้งานของ LCC นะครับ เราสามารถเพิ่มความเร็วนะครับผ่านพวงมาลัยด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ
เลยอ่ะกด 130 150 เลยอ่ะ แตะพวงมาลัยหน่อยอ่ะแตะพวงมาลัยหน่อย
โดยในระบบตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเรดาร์และกล้องมองภาพรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่าถ้าเกิดในกรณีที่รถด้านข้างจะแซงเราเจ้า XPENG G6 คันนี้จะให้เราเปลี่ยนเลนหรือไม่
ออกไหมออกไม่ได้
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของระบบการช่วยเหลือขับขี่ของเจ้า XPENG G6 นะหากลูกค้านะครับมีความสนใจนะครับหรือต้องการทดลองขับนะครับสามารถติดต่อหรือ inbox หรือว่าโทรมาหาเช็คได้ที่เบอร์ 0909920207 ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับเช็คด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับ